ค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ ทุกคนคะวันนี้จะพามาดู กับน้องไก่ สุดสงวนนะคะ ทุกคนกำลังกัดสีนะคะ ทุกคนดูสิคะ ใบแรกนะคะ อันนี้ใบต่อมาที่มาสองใบแรกก็จะมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือใบแรกที่เริ่มกัดเนาะ กัดอยู่จุดหนึ่ง ก็เริ่มกัดเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สวยแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไก่แก้วตัวงามนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูนะคะ ทุกคนว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นนางไหมค่ะ ทุกคน สวยแล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นฮองเฮาค่ะ กวนอิมนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็น ชายชนค่ะ อันนี้ก็เป็นกวักโพเงินโพทองนะคะ บางอันก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคน ที่สั่งมา พาชมค่ะ ไม่ได้ออกมาสวนหลายวันเลยนะคะ ทุกคน ไม่ได้ออกมาถ่ายให้ชม คลิปไม่ยาวมากค่ะ สำหรับโกศลก็กำลังแตกใบใหม่ ใบเขียวๆคือใบใหม่นะคะ สวยมากเลย ใบที่แก่จัดก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเดหลีนะคะ ก็พวกกวักพระพรหมนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นพริกกับเกลือนะคะอันนู้น แล้วก็จะเป็นพวกบอน มีชมพูอันดามันนะคะ กับเคียงเล แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไหลของ เจ้าแบงค์เมจิก แล้วก็มีเดลีกระถางหนึ่งค่ะ